นอ เรื่อง ตลาดช้างนะครับเทศบาลก็ได้ไปทาขาวแดงให้แล้วนะครับแต่ปัญหามาทาขาวแดงแล้วบริเวณที่ทาขาวแดงก็ยังมีรถไปจอดซึ่งจะทำให้รถที่สัญจรเวลามีตลาดนะครับบริเวณนั้น ก็ยังเกิดปัญหาติดเหมือนเดิม
มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระบี่เมืองกระบี่ท่านใดจะเสนอญัตติ เรียนเชิญได้เลยครับ เชิญสทติงครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายทรงชัยเสริมเกียรติวัฒน์สมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งนะครับก็ อยาก อยาก ก็อยากจะเสนอ เรื่อง ตลาดช้างนะครับที่ทางเทศบาลก็ได้ไปทาขาวแดงให้แล้วนะครับแต่ปัญหามันที่ได้รับร้องเรียนมาต่อเนื่องก็คือทาขาวแดงแล้วแต่ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไปคอยจัดระเบียบนะครับซึ่งบริเวณที่ทาขาวแดงก็ยังมีรถไปจอดซึ่งจะทำให้รถที่สัญจรเวลามีตลาดนะครับบริเวณนั้น ก็ยังเกิดปัญหาติดเหมือนเดิม ซึ่งก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าอยากจะให้มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแล ให้หน่อยว่า ช่วงที่มีตลาดนะครับก็ดูแลเรื่องจุดบริเวณจุด เลี้ยวนะครับว่าไม่ให้รถมาจอดเพราะซึ่งมันจะทำให้รถที่สัญจรไปมามันจะเลี้ยวเข้าซอยลำบากนะครับเพราะในซอยก็จะมีรถจอดทั้งสองฝั่งอยู่แล้วพอมีรถจอดทั้งสองฝั่งถนนก็แคบพอช่วงเลี้ยวก็แคบมันก็ทำให้รถมันไหลไม่โฟลพอไม่โฟลก็ทำให้มันติดขัดนะครับกว่าจะผ่านแยกตรงนั้นได้บางครั้งเข้าไปสิบห้านาทียี่สิบนาทีกว่าจะผ่านได้นะครับระยะทางนิดเดียวแต่ว่าใช้เวลานานนะครับกว่าจะผ่าน ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ ท่านทรงชัยครับเดี๋ยวก็ดูว่า เราจะจัดการเอาเจ้าหน้าที่หรือว่าแผงเหล็กกั้นอะไรก็เดี๋ยวมาดูทำความเหมาะสมครับ
ได้ ได้ครับ